ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ NEWS ชาตรี พิณโณ อดีตคู่ขวัญกบสุวนันท์ พระเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดัง เสียชีวิตแล้ววัย ห้าสิบแปด ปี ชาตรี พิณโณ อดีตพระเอกละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดังของช่องเจ็ด เสียชีวิตลงแล้วในวัย ห้าสิบแปด ปี เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายถวิล พิณโณ อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี หรือชาตรี พิณโณ อดีตพระเอกละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์ชื่อดัง เรื่องแก้วหน้าม้า อุทัยเทวี ทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี ได้เสียชีวิตแล้วด้วยโรคประจำตัวหลายโรค โดยญาติได้นำศพไปตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาวัดบุญบันเทิงหมู่สอง ตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี โดยจะทำการประชุมเพลิงในวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสี่ ที่จะถึงนี้ สำหรับนายถวิลหรือชาตรี พิณโณ เข้าวงการแสดงครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสามศูนย์ แสดงละครเรื่องแรกเรื่องเทพสามฤดู เป็นพระเอกคู่ขวัญคนแรกของนางเอกสาวกบสุวนันท์คงยิ่ง และละครเรื่องมาลัยทอง เมื่อปี สองห้าสามห้า และมีผลงานการแสดงหลายเรื่อง ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสี เช่น เรื่องเทพสามฤดู ยอพระกลิ่นอุทัยเทวี และนางสิบสอง ปลาบู่ทอง เกราะเพชรเจ็ดสี และเรื่องเทพศิลป์อินทรจักร เป็นที่โด่งดังและติดตามของแฟนละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์เป็นอย่างมาก ทั้งนี้ระยะหลังชาตรี พิณโณ มีอาการหลงลืม เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม ได้หนีออกจากบ้าน น้องสาว ที่ตำบลคลองน้อย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี มานอนอยู่บริเวณศาลาริมเขื่อนแม่น้ำตาปี ตรงข้ามตลาดศรีชัยยา เขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นเวลา สามสี่ วัน ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำโดยมีชาวบ้านและแฟนละครพบเห็น ได้ประกาศตามหาญาติมารับตัวนำส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โดยหลอดสยมสังวริบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น และผู้กำกับละครชื่อดังที่เคยร่วมงานกับชาตรีเมื่อหลายสิบปีก่อน ทราบได้เข้ามาสอบถามกับครอบครัวอดีตพระเอกด้วย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ